สมมติถ้าเกิดเราไปโมมอเตอร์ให้แรงขึ้นแสดงว่ามันต้องดึงกำลังจากแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นแบตเตอรี่ที่เคยออกแบบไว้ระดับหนึ่งก็อาจจะต้องรับโหลดที่เยอะขึ้นกลายเป็นว่าคุณสมบัติของมันก็อาจจะลดลงคุณภาพก็จะเสื่อมเร็วขึ้น ในสมัยก่อนเราต้องการให้รถแรงขึ้นเราก็ไปโมเครื่องโดยที่ซอสมันยังเป็นถังน้ำมันอย่างมากมันก็ฉีดน้ำมันเพิ่มขึ้นเพื่อที่ทำให้ได้กำลังที่แรงขึ้นหรือรถมีความแรงขึ้นแต่ในกรณีของรถไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ไอแหล่งกำลังอะครับมันเป็นแบตเตอรี่ซึ่งแบตเตอรี่มันจะต่างจากถังน้ำมันถังน้ำมันไม่ว่าเราจะใส่น้ำมันเท่าไหร่มันน้ำมันหมดก็เติมน้ำมันใหม่มันก็ยังได้ปริมาตรเท่าเดิมได้ระยะทางเท่าเดิมแต่ว่าแบตเตอรี่มันจะมีการเสื่อมสภาพตามเงื่อนไขการใช้งานสมมติถ้าเกิดเราไปโมมอเตอร์ให้แรงขึ้นแสดงว่ามันต้องดึงกำลังจากแบตเตอรี่เพิ่มมากขึ้นแบตเตอรี่ที่เคยออกแบบไว้ระดับหนึ่งก็อาจจะต้องรับโหลดที่เยอะขึ้นกลายเป็นว่าคุณสมบัติของมันก็อาจจะลดลงคุณภาพก็จะเสื่อมเร็วขึ้นก็จะส่งผลให้แบตเตอรี่ที่เคยใช้ปกติอาจจะเคยวิ่งที่100 โลก็อาจจะลดลงเหลือ70เหลือ60อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวัง เป็นไปได้ใช่ครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยปกติเราจะมีคำหนึ่งเรียกว่าตัว C rate C rate ก็คือว่ามันต้องการดึงกระแสจากแบตออกมาเท่าไหร่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะประมาณสัก 1 2 C หรือว่า 3 C เนี่ยครับที่เป็นสิ่งที่ยอมรับได้เพราะว่าถ้าเกิดมันเกินกว่านี้ครับกลายเป็นว่าไอตัวแบตเตอรี่มันจะมีความร้อนมากเกินไปแล้วถ้าเกิดระบบระบายความร้อนเราทำได้ไม่ดีเนี่ยครับก็อาจจะทำให้แบตเตอรี่มีปัญหาก็อาจจะทำให้เกิดความร้อนสะสมภายในแบตเตอรี่แล้วอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายหรือเกิดไฟไหม้ได้ด้วย